หนึ่งวันของผมมี list มากมายที่ต้องเคลียร์ให้ครบ แต่หลายครั้งมักไม่จบ เพราะติดพันกับการทำธุรกรรมมือถือให้กับทุกคนในบ้าน ทั้งจ่ายค่าเน็ต ค่าโทร เติมเงิน หรือซื้อแพ็กเกจ ผมทั้งนั้นที่ต้องเคลียร์ แต่นั่นน่ะเมื่อก่อน ตอนนี้ผมสบายละ แค่มีแอป my AIS ไว้บนมือถือ ก็จัดการได้ทุกบริการ ไม่ต้องเสียเวลาไปช็อปอีกแล้ว ปลอดภัยตั้งแต่เริ่มใช้งาน สามารถเลือกล็อกอินได้แบบรหัสผ่านรายครั้ง แบบกำหนดรหัสผ่านด้วยตัวเอง หรือสแกนลายนิ้วมือ ผมก็รู้ว่าใช้เน็ตใช้โทรไปเท่าไหร่ เช็คได้ทันที วิธีง่ายๆ ในการควบคุมค่าใช้จ่าย เลือกจ่ายบิลในบ้านทั้งหมดก็ได้ในคลิกเดียว หรือถ้าอยากเติมเงินให้แม่ก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องย้ายการล็อกอิน สะดวกมาก นั่นไง น้องตัวดีอ้อนพี่อยากให้เพิ่มเน็ต อ่ะ จัดไป แพ็กเกจเน็ตราคาพิเศษสุดคุ้ม อืม งั้นเปลี่ยนแพ็กเกจให้พ่อด้วยก็ดี แต่แพ็กเกจไหนดีล่ะ คงต้องเข้าไปถามน้องอุ่นใจซะหน่อยละ เรียบร้อย เท่านี้ก็มีเวลาเหลือๆ ไปเคลียร์ list นัดเดทดูหนังของผมต่อได้แล้ว แถมใช้ point ที่ได้จากการเข้าใช้งานแอป my AIS มาแลกส่วนลดประหยัดไปอีก มีแอป my AIS ก็เหมือนยกช็อปมาไว้ในมือ ช่วยให้หนึ่งวันของผมเคลียร์ครบ จบสวย my AIS สะดวกง่าย ครบทุกบริการ